สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปของหุ้นนิเคอิเช้านะคะ ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม หกห้า นะ เด่นก็สามกับหนึ่งนะคะ ตัวกันตัวรองก็ศูนย์กับแปดเนาะ เพื่อนๆก็รูดสามเลยก็ได้ หนึ่งก็มีหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งห้า ศูนย์ก็ศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์ แปด แปดก็แปดสองแปดสี่แปดห้าแปดหก สามตัวก็มีสองสามเก้าห้าสองสามหกสามเก้า เจ็ดห้าสองหกห้าสาม ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ เฮงเฮงรวยรวยปังปังเข้าศูนย์สองวันติดกันละศูนย์หกศูนย์เจ็ด เฮงเฮงรวยรวยปังปัง ต่อไปเป็นนิเคอิบ่ายต่อกันเลยนะคะ เช้ากับบ่ายนะ ก็เด่นหกกับสาม ตัวกันตัวรองก็แปดกับห้า ก็ หกหนึ่งหกศูนย์หก สี่หกหกหกเก้าหกสามหกสองรูดเอาเลยก็ได้นะคะ สามก็เหมือนกัน เพราะว่าเช้ากับบ่ายนี่เลขคล้ายๆกันนะคะ มันน่าจะเป็นบ่ายไปออกเช้า เช้าไม่ออกบ่ายนะ หวยนิเคอินี่ สามตัวก็ห้าสองหก สองหกสาม หกสามศูนย์ หนึ่งหกศูนย์ หกศูนย์สาม ศูนย์สามสี่ หนึ่งหกสาม ก็ลองสลับซื้อก็ได้นะคะ นิเคอิบ่ายไปซื้อเช้า สลับใส่กัน เพราะว่าเมื่อวานนี้ทำบ่าย มันมาออกเช้าวันนี้ ศูนย์หก ก็ลองสลับซื้อดูนะคะ บ่ายมาซื้อเช้า เพราะเลขมันเหมือนเหมือนกันเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงเฮงรวยรวยปังปังนะคะ โชคดีร่ำรวยนะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามช่องน้ำเพชรพารวยกับวุ้นเส้นพารวยนะคะ ขอให้โชคดี ทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ